ถ้าให้นับว่าเป็นครูสอนเต้นมาแล้วกี่ปี อดีตเซ็กซี่สตาร์นุ้ยเกศรินบอกว่าก็ตั้งแต่ร่วมงานกับโครงการ To Be Number One ปีแรก จนถึงตอนนี้ก็ สิบสอง ปีแล้วนะคะ ลูกศิษย์ไม่ต้องพูดถึงค่ะ มีนับร้อยจากทั่วประเทศเลย แต่สิ่งที่นุ้ยสอนไม่ใช่แค่เรื่องร้องเล่นเต้น entertain เท่านั้นค่ะ เพราะเธอยังสอดแทรกเรื่องธรรมะเข้าไปด้วย เป็นความสนใจส่วนตัวนะคะ ที่มีจุดเริ่มต้นจากการทำจิตอาสากับมูลนิธิร่วมกตัญญูตั้งแต่ สิบ กว่าปีที่แล้ว สิ่งที่สอนนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมะเข้มข้นค่ะ แต่เป็นเรื่องของหลักคุณธรรม ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบ ความมีวินัย ความละอายต่อการทำความผิด ซึ่งเด็กๆเขาก็จะได้นำไปปรับใช้ในเส้นทางการทำงานในวงการไอดอลได้ด้วยค่ะ
อาจจะไม่ใช่สอนศาสนาไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นในเรื่องของการให้รูปแบบในเรื่องของการทำงาน ความรับผิดชอบ ความมีวินัย ความละอายต่อความผิด ดังนั้นมันเป็นคุณธรรมที่แทรกไปในการทำงานเหมือนกัน ก็คือในส่วนของการลำดับความคิด เด็กก็จะสามารถลำดับความสำคัญและลำดับความคิดได้ แล้วก็สิ่งที่เด็กต้องเผชิญแน่นอนเวลาที่ต้องห่างบ้าน สมมุติว่าเข้าค่ายอ่ะก็คือความกดดัน ความคิดถึงบ้าน ความเหงา แล้วก็บรรยากาศของการแข่งขัน ซึ่งจริงๆเวทีนี้ไม่อยากให้เป็นการแข่งขัน
เมื่อเดินทางสายธรรมมาแล้ว เรื่องงานในวงการนุ้ยก็ต้องเลือกงานที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้นนะคะ อย่างการถ่ายแบบเซ็กซี่อันนี้ bye bye ไม่รับแน่นอนค่ะ ขณะที่งานละครตอนนี้มีผลงานออกอากาศอยู่ถึง สาม เรื่อง อีกเรื่องหนึ่งที่รับไว้ตั้งแต่ก่อนโควิด สิบเก้า ระบาดนะคะ ที่บวงสรวงแล้ว fitting แล้ว แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดกล้องถ่ายทำนะคะ